สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเอาอาหารไปให้ปลา แต่ว่าวันนี้เราจะไปดูวัวก่อนแล้วค่อยเอาไปให้ปลาแล้วก็ไปดูกระบือหรือควายด้วยนะคะ ตามนี้มาเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็น นาของเราใน แปลงนะคะก็จะมีพวกวัวอยู่ตรงนี้นะคะวัวของเรามีทั้งหมด3แม่นะคะ อันนี้แม่แรกที่เอามาสีนวลค่ะกำลังท้องนะคะ ตอนนี้กำลังท้องน้องสีนวลค่ะใกล้จะออกแล้วเดี๋ยวตอนคลอดจะพามาดูตัวนี้อีกทีหนึ่ง มีคอกวัวของเรานะคะ ของเราเป็นเกษตรปานีตทำแบบครัวเรือน เลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ขยายพันธุ์เลี้ยงไว้ศึกษาค่ะ อันนี้สองแม่นี้จะเป็น นวลจันทร์กับลูกค่ะอันนี้จะเป็นวัวพันธุ์ไทย กลางนะคะ จะไม่ใหญ่ ไทยน้อยๆอะค่ะเขาเรียกเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนเรา ตรงนี้เขาก็จะ นี่หน่อย มาเยี่ยมเขานะคะเราก็เลี้ยงเหมือนคนในครอบครัว เอาอาหารให้ตอนกลางคืนแล้วก็ ต้องดูแลเรื่องยุงเรื่องอะไรของเขาด้วย ทุกคนเป็นสมาชิกของเราหมดนะคะทีนี้ เราเลี้ยงอะไรไว้เราก็ดูแลเขาหมดเลยแม้กระทั่ง หมาตรงนี้ก็เป็นเพื่อนของเราเหมือนกันตัวนี้ลีโอ ลีโอลีโอมาที่ลูก ตัวนี้เขาก็เป็นสมาชิกตัวหนึ่งในบ้านลีโอมานี่มา นี่เขาจะเป็นหมาพันธุ์ ไม่ดุนะคะแต่คนจะกลัวเขาจะเห่าแค่ทักทายแต่ว่า เป็นหมาพันธุ์ที่เขาฝึกได้ค่ะพวกตำรวจเนี่ย อันนี้ข้าวเดี๋ยวตอนที่เรากิน แล้วเรามี อาหารเราก็แบ่งปันให้ สัตว์พวกนี้เขาจะเฝ้าบ้านทุกอย่าง เป็นครอบครัวของเราหมดเลยนะคะนอกจากวัวแล้วก็ ไปดูควายกันค่ะ กระบือ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะลุงของเราคือพี่ชายของแม่จะ ดูแลอยู่นาแปลงของคุณยายดีของเรานะคะก็จะดูแลด้วยกันเลยทั้ง แม่ทั้งน้าทั้งลุงนะคะของเรามี3พี่น้องลูกของ ยายดีนะคะส่วนเราเป็นรุ่นหลานๆก็อนุรักษ์ไว้นะคะ ไปโซนเดียวกันพื้นที่กับตรงโน้นที่คอกแพะที่เราไปดูกันเมื่อเช้านะคะ เดี๋ยวพาไปดูกระบือของเรากันค่ะ เดี๋ยว รอบนี้นะคะนี่ก็ EP นี้ ดูวัวไปก่อนเดี๋ยว EP ต่อไปจะพาไปดู วัวไปดูกระบือหรือควายแล้วก็ ไปเอาอาหารให้ปลากันค่ะ โอเคค่ะไปค่ะ